ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ในคืนนี้ ขอบอกเลยว่าไม่ใช่ความบังเอิญแต่อย่างใด สิ่งที่กำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนความรู้สึกในใจคุณให้สงบลึกอย่างที่ไม่เคยเป็น ทุกถ้อยคำที่กำลังจะกล่าว คือพลังแห่งธรรมที่จะคุ้มครองจิตให้พ้นจากความฟุ้งซ่านและภัยทั้งหลาย ขอเพียงคุณหลับตาเบาๆ ปล่อยใจรับเสียงแห่งธรรมนี้จนจบคลิป แล้วคุณจะสัมผัสได้ด้วยตนเอง ขอเจริญพรทุกท่านมาพบกันอีกครั้งในช่องธรรมะใจสงบ เมื่อพบธรรม ค่ำคืนนี้อาตมาขอนำทุกท่านเข้าสู่ความสงบของหัวใจด้วยธรรมอันเป็นความจริงแท้ของพระพุทธเจ้า เพราะในยามที่จิตฟุ้งซ่าน วิตกกังวล หรือรู้สึกว่าโลกกำลังหมุนเร็วเกินไป สิ่งเดียวที่ทำให้ใจเรายืนหยัดอยู่ได้ คือการระลึกถึงธรรม ระลึกถึงความจริงว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้ ล้วนเป็นของชั่วคราว ไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เมื่อใจเห็นความจริงเช่นนี้ ความกลัวทั้งหลายจะคลายลงเอง ผู้ที่คิดร้ายก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะกำแพงที่แข็งแรงที่สุดไม่ใช่กำแพงภายนอก แต่คือกำแพงแห่งสติและเมตตาที่เราสร้างขึ้นในใจ หากคืนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกเหมือนชีวิตมีศัตรูหรืออุปสรรคมากมาย จงรับรู้เถิดว่า แท้จริงแล้วไม่มีใครทำร้ายเราได้มากไปกว่าความคิดของเราเอง เมื่อเราบริหารจิตให้ตั้งมั่น เมื่อสติระลึกรู้ทันอารมณ์ ความหวาดกลัวจะสลายตัวทันที ดุจหมอกที่จางหายเมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงมา เพราะธรรมะคือแสงสว่าง คือพลังที่คุ้มครองดวงใจโดยไม่ต้องอ้อนวอนสิ่งใด เพียงคุณหายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างรู้ตัว ปล่อยวางสิ่งที่กังวลลงทีละเล็กละน้อย คืนนี้จิตของคุณก็จะค่อยๆสงบลึกลง จนเข้าสู่ความหลับที่อ่อนโยนและปลอดภัย เมื่อจิตสงบ บุญก็เกิด และบุญนี้เองจะเป็นเกราะคุ้มครองให้คุณผ่านทุกเรื่องราวไปได้อย่างงดงาม ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังต่อไปด้วยใจที่ผ่อนคลาย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน เพราะทุกคำคือพลังงานดีๆ ที่จะไหลเข้าสู่หัวใจของท่านในค่ำคืนนี้ และในขณะที่ท่านกำลังนั่งนิ่งอยู่ตรงนี้ ขอให้ตั้งใจรับรู้ลมหายใจเข้าออกของตนเองอย่างช้าๆ เพราะลมหายใจนี่เองคือสะพานที่เชื่อมจิตให้กลับมาหาความสงบอย่างแท้จริง เมื่อจิตเริ่มนิ่ง ความฟุ้งซ่านที่รุมเร้าตลอดทั้งวันก็จะค่อยๆเบาบางลง ทุกความกังวลที่เคยเกาะแน่นในอกจะค่อยๆคลายตัว ดุจปมเชือกที่ถูกปล่อยให้หลวมลงอย่างอ่อนโยน และเมื่อใจเริ่มสงบ ธรรมะก็จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เพราะใจที่ตั้งมั่นด้วยสติ ย่อมเห็นว่าศัตรูแท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ภายในความคิดที่ปรุงแต่ง อยู่ในความหลงผิดที่ทำให้เรากลัวเกินความจริง เมื่อสติรู้เท่าทันว่า ทุกสิ่งทั้งดีและร้ายล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย จิตจะวางความยึดมั่นลงได้ทีละน้อย ขณะเดียวกัน บุญกุศลที่ท่านสั่งสมด้วยการฟังธรรม เจริญเมตตา และตั้งใจทำความดีในทุกๆวัน ย่อมเป็นกำลังอันละเอียดอ่อนที่คุ้มครองท่านจากภัยทั้งปวง เพราะบุญคือพลังงานที่เกื้อหนุน เป็นเกราะที่ไม่ต้องมองเห็นด้วยตา แต่สัมผัสด้วยใจ เมื่อท่านตั้งจิตปรารถนาดีต่อทุกชีวิต แม้ผู้คิดร้ายก็ยากจะทำอะไรท่านได้ เพราะพลังแห่งเมตตาเป็นสิ่งที่แผ่ไปไกลกว่าที่เราคิด และในยามค่ำคืนนี้ เมื่อใจท่านค่อยๆหลอมรวมกับความสงบ เมื่อความกลัวถูกแทนที่ด้วยสติ เมื่อความกดดันถูกแทนที่ด้วยความปล่อยวาง จิตจะค่อยๆอ่อนโยนลง จนพร้อมเข้าสู่ภวังคจิต ซึ่งเป็นสภาวะก่อนหลับลึกตามธรรมชาติ และเมื่อท่านหลับด้วยใจที่สะอาด ปราศจากโทสะแห่งความโกรธ ปราศจากโมหะแห่งความหลง บุญกุศลย่อมทำงานอย่างเต็มกำลังในค่ำคืนนี้ ปกป้องคุ้มครองให้ท่านปลอดภัย สบายใจ และตื่นขึ้นมาพร้อมพลังใหม่ที่แจ่มใสกว่าเดิม จงวางใจให้เบาสบาย และปล่อยทุกความวิตกลงตรงนี้ เพราะคืนนี้ ธรรมะจะพาท่านเข้าสู่ความสงบที่ลึกที่สุดของหัวใจ และในขณะนี้เมื่อท่านเริ่มปล่อยวางความเหนื่อยล้าที่เก็บสะสมมาตลอดทั้งวัน จิตของท่านจะค่อยๆกลับเข้าสู่สภาวะที่ละเอียดขึ้นเรื่อยๆ ดุจผิวน้ำที่หยุดนิ่งหลังจากลมพัดผ่าน และเมื่อจิตนิ่ง ปัญญาก็จะค่อยๆเกิดขึ้นจากความสงบนี้เอง เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า จิตที่ตั้งมั่นย่อมนำมาซึ่งปัญญา เมื่อปัญญาเกิดเราจะเห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีสิ่งใดบนโลกนี้ที่สามารถทำร้ายเราได้มากไปกว่าความคิดที่หลงผิดของเราเองศัตรูภายนอกจึงไม่มีพลังเท่าศัตรูภายในที่ชื่อว่าโทสะโมหะความยึดมั่นถือมั่นและเมื่อท่านใช้สติรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้จิตก็จะไม่ถูกพัดพาไปตามคำพูดของใครไม่หวั่นไหวต่อการกระทำของใครและไม่ตกเป็นเหยื่อของความกลัวที่ตนสร้างขึ้น เพราะเมื่อใจตั้งมั่นอยู่บนฐานของสติบุญกุศลที่ท่านสั่งสมไว้จะทำงานได้เต็มที่เป็นเสมือนแสงสว่างที่ปกคลุมรอบกายช่วยให้ท่านปลอดภัยช่วยให้ท่านรู้สึกอุ่นใจและช่วยให้ศัตรูทั้งหลายทำอะไรท่านได้แม้แต่น้อยเพราะผู้ที่มีจิตเมตตาไม่คิดร้ายต่อผู้ใดย่อมมีพลังที่ละเอียดและลึกซึ้งกว่าแรงอาฆาตใดๆและเมื่อท่านแผ่เมตตาในใจว่าขอให้ทุกชีวิตเป็นสุขปลอดภัยปราศจากเวรภัยใดๆจิตของท่านจะยิ่งสว่างยิ่งเบาและยิ่งตั้งมั่นมากขึ้นในขณะเดียวกันความกลัวความกังวลและความคิดว่าตนถูกคุกคามจะจางหายไปเหมือนควันไฟที่ลอยสู่ท้องฟ้าโดยไม่เหลือสิ่งใดให้เกาะเกี่ยวอีกต่อไป และเมื่อจิตวางลงได้เช่นนี้คลื่นสมองจะค่อยๆเปลี่ยนสู่สภาวะผ่อนคลายลึกอ่อนโยนและพร้อมเข้าสู่ความหลับสนิทในไม่กี่นาทีซึ่งเป็นการหลับที่เต็มไปด้วยพลังแห่งบุญพลังแห่งเมตตาและพลังแห่งความสงบที่คุ้มครองให้ท่านปลอดภัยทั้งคืนขอเพียงท่านปล่อยให้เสียงธรรมแทรกซึมเข้าสู่หัวใจอย่างอ่อนโยนไม่ต้องพยายามไม่ต้องฝืนเพียงรับรู้ปล่อยวางและหายใจอย่างเป็นธรรมชาติท่านก็จะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของธรรมที่คอยคุ้มครองท่านอยู่ทุกขณะอย่างแท้จริงและเมื่อท่านยังคงนั่งนิ่งรับฟังเสียงธรรมอยู่ตรงนี้ จิตของท่านจะเริ่มปรับสภาวะให้เข้าสู่ความละเอียดขึ้นเรื่อยๆความหนักอึ้งในใจที่เคยกดทับมาตลอดทั้งวันจะค่อยๆคคลายตัวออกเหมือนปมเชือกที่ถูกแก้ทีละเส้นและยิ่งท่านปล่อยวางมากเท่าไหร่จิตก็ยิ่งเบาสบายมากขึ้นเท่านั้น เพราะธรรมชาติของจิตเมื่อไม่ถูกความโกรธความกลัวหรือความคิดฟุ้งซ่านครอบงำมันจะกลับเข้าสู่ความสงบได้เองตามธรรมชาติของมันเหมือนน้ำใสที่หยุดนิ่งเมื่อไม่มีสิ่งใดมากวนและในความสงบนี้เองที่บุญกุศลเริ่มทำงานอย่างลึกซึ้งเพราะบุญเป็นพลังงานที่เกิดจากการตั้งใจดีการคิดดีและการทำดีอย่างสม่ำเสมอ พลังนี้จะห่อหุ้มจิตของท่านเหมือนแสงสว่างที่โอบล้อมไว้ทุกทิศทางทำให้ผู้ที่คิดร้ายหรือผู้ที่อาจมีเจตนาไม่ดีต่อท่านไม่สามารถเข้ามากระทบใจได้เพราะจิตที่มั่นคงในธรรมย่อมไม่สั่นคลอนด้วยคำพูดใดๆย่อมไม่หวั่นไหวด้วยการกระทำของผู้ใดและย่อมไม่ตกเป็นเหยื่อของความหวาดกลัวที่เกิดจากการปรุงแต่ง เมื่อเห็นความจริงเช่นนี้แล้วจิตจะเกิดความเชื่อมั่นในธรรมเกิดความมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุปัจจัยของมันถ้าเราสร้างเหตุแห่งความดีเราย่อมได้รับผลแห่งความดีอย่างแน่นอนผู้คิดร้ายจะอ่อนแรงลงเองผู้ประสงค์ร้ายจะทำอะไรไม่ได้เองเพราะพลังงานในใจของเรามั่นคงและสว่างกว่าและเมื่อท่านแผ่เมตตาออกจากใจอย่างช้าๆว่า ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัยขอให้ศัตรูทั้งหลายเป็นผู้ไม่เบียดเบียนและไม่ถูกเบียดเบียนจิตจะสว่างขึ้นอีกขั้นหนึ่งความกลัวจะถูกชะล้างออกไปเหมือนฝุ่นที่ถูกน้ำบริสุทธิ์ล้างจนสะอาด และเมื่อไม่มีความกลัวไม่มีความกังวลไม่มีความอาฆาตในใจจิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะพักผ่อนที่ลึกมากดุจเปลวเทียนที่ค่อยๆลดระดับลงจนเหลือความนิ่งสว่างเพียงจุดเดียวเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังพร้อมเข้าสู่การหลับลึกตามธรรมชาติซึ่งเป็นการหลับที่มีพลังมีความสงบและมีบุญคุ้มครองอยู่ทุกลมหายใจ เพียงท่านปล่อยทุกอย่างลงตรงนี้ไม่ต้องยึดอะไรไว้ไม่ต้องดึงอะไรกลับมาแค่ปล่อยให้จิตค่อยๆละจากเสียงภายนอกแล้วหันกลับเข้าสู่ความสว่างภายในท่านก็จะสัมผัสได้ว่าธรรมะกำลังค่อยๆโอบอุ้มใจของท่านให้ปลอดภัยในค่ำคืนนี้อย่างแท้จริงและในขณะที่ท่านยังคงปล่อยใจให้สงบลงเรื่อยๆเสียงภายในใจที่เคยวุ่นวายก็จะค่อยๆเงียบลงทีละชั้นเหมือนประตูหลายบานที่ปิดลงอย่างนุ่มนวลจนเหลือเพียงความเงียบอันสงบที่อบอุ่นอยู่กลางอก เมื่อจิตเริ่มสัมผัสความนิ่งนี้ได้ชัดขึ้นท่านจะเริ่มเห็นว่าความกลัวที่แบกไว้ทั้งวันนั้นแท้จริงเป็นเพียงเงาฝุ่นของความคิดไม่ใช่สิ่งที่มีตัวตนจริงๆและเมื่อสติรู้เท่าทันว่าความคิดไม่ใช่ตัวเราความหนักอึ้งในใจจะเบาบางเหมือนเมฆที่ค่อยๆเลื่อนออกจากดวงอาทิตย์ทำให้ใจสว่างขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม ในขณะเดียวกัน บุญกุศลที่ท่านสั่งสมจากการไม่คิดร้าย ไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ และมีเมตตาต่อแม้ผู้ที่ไม่ชอบเรา จะเป็นพลังที่ทำให้ศัตรูทั้งหลายเข้ามาทำร้ายจิตใจท่านไม่ได้ เพราะจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรม ย่อมมีพลังละเอียดที่สูงกว่าแรงลบใดๆ และพลังนั้นจะเป็นเหมือนเกราะที่ปกป้องให้ท่านปลอดภัยทั้งภายนอกและภายใน แม้มีคนคิดร้าย มีคนอิจฉา หรือมีผู้ไม่หวังดีก็ตาม พลังบุญจะทำให้สิ่งเหล่านั้นไม่อาจแผ่เข้าถึงใจท่านได้ ยิ่งในยามที่ท่านแผ่เมตตาออกไปว่า ขอให้ทุกชีวิตเป็นสุข ปราศจากเวรภัย ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จิตจะสว่างขึ้นอีกหลายเท่า อารมณ์ด้านลบที่เคยเกาะใจแน่น จะสลายไปเหมือนละอองฝนที่หายไปกับสายลม และเมื่อจิตไม่มีสิ่งใดทวง ความผ่อนคลายก็จะแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้า เป็นสัญญาณว่าจิตกำลังเคลื่อนสู่ความสงบลึกที่ใกล้สภาวะหลับสนิทมากขึ้นทุกขณะ ซึ่งการหลับที่มีธรรมะเป็นพื้นฐาน มีบุญเป็นเครื่องคุ้มครอง และมีเมตตาเป็นพลังเกื้อหนุน ทำให้แม้ในยามหลับจิตก็ยังปลอดภัยจากความคิดร้ายและแรงอาฆาตทั้งหลาย เพราะจิตที่ตั้งมั่นในธรรม แม้ขณะหลับก็ยังมีความสว่างอยู่ เพียงท่านวางใจเบาๆ หายใจอย่างรู้ตัว และยอมให้จิตไหลกลับเข้าสู่ความสงบภายใน ท่านก็จะสัมผัสได้ว่า ธรรมะกำลังพาท่านเข้าสู่การพักผ่อนที่ลึกจริง ปลอดภัยจริง และมีพลังจริงในคืนนี้ และเมื่อท่านยิ่งปล่อยใจให้ผ่อนคลายลงอย่างเป็นธรรมชาติ ท่านจะเริ่มสังเกตได้ว่า ความคิดที่เคยรุมเร้าจนใจเหนื่อยล้ากำลังค่อยๆหายไปทีละชั้น เหมือนผืนทะเลที่ค่อยๆสงบหลังคลื่นซัดมานาน และในความสงบนี้เองที่จิตจะเริ่มเปิดพื้นที่ใหม่ให้แก่ความสว่างภายใน ซึ่งเป็นความสว่างที่เกิดจากสติ เกิดจากการรู้เท่าทันตนเอง และเมื่อสติเริ่มตั้งมั่นเต็มกำลัง ท่านจะเห็นชัดว่าศัตรูแท้จริงไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่คำพูดที่กระทบใจ แต่คือความคิดปรุงแต่งที่หลอกให้เรากลัว หลอกให้เราเชื่อว่าตัวเองถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว จิตที่ตั้งมั่นด้วยเมตตาและบุญกุศลนั้น ไม่มีใครทำอันตรายได้ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ประกอบด้วยเมตตายอมปลอดภัยจากเวรภัยทั้งหลาย และเมื่อท่านแผ่เมตตาแก่ตนเองอย่างอ่อนโยนว่า ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย ขอให้จิตของข้าพเจ้าสงบเย็น คำเหล่านี้จะไหลซึมลงสู่ใจลึกๆ ก่อให้เกิดกระแสแห่งความอุ่นใจ เป็นกระแสแห่งความปล่อยวางที่ทำให้ความกลัวค่อยๆสลายไปทีละน้อยพร้อมกับทำให้พลังบุญในใจเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆและเมื่อบุญเริ่มกลายเป็นเกราะที่โอบล้อมใจสิ่งไม่ดีทั้งหลายก็จะไม่มีช่องทางเข้ามาทำร้ายท่านได้แม้มีผู้คิดร้ายแม้มีผู้หวังให้ท่านล้มแต่เมื่อใจท่านสว่างกว่ามั่นคงกว่าและประกอบด้วยสติปัญญามากกว่าพลังเหล่านั้นก็จะอ่อนแรงลงและหายไปเหมือนเงาที่จางหายเมื่อมีแสงส่อง และเมื่อความกลัวถูกแทนด้วยความสบายใจเมื่อความร้ายถูกแทนด้วยเมตตาจิตจะค่อยๆลดความตึงลงอย่างลึกซึ้งร่างกายจะผ่อนคลายลงทุกส่วนกล้ามเนื้อที่เกร็งจะค่อยๆคลายลมหายใจจะสม่ำเสมอ และนี่คือสัญญาณว่าท่านกำลังก้าวเข้าสู่สภาวะหลับลึกที่มีธรรมะเป็นเครื่องนำทางหลับลึกที่มีบุญคอยคุ้มครองหลับลึกที่ไม่มีใครทำอะไรท่านได้เป็นการหลับที่ทำให้ใจได้รับการซ่อมแซมจากความเหนื่อยล้าทั้งวันและทำให้ท่านตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสมั่นคงและเต็มไปด้วยพลังแห่งความดีที่พร้อมเผชิญโลกวันใหม่ด้วยใจที่สงบกว่าเดิมหลายเท่า
และเมื่อท่านยังคงรับรู้ลมหายใจของตนอย่างสม่ำเสมอ จิตจะค่อยๆผ่อนความตึงทั้งหมดลงอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกความกังวลที่เคยวิ่งวนอยู่ในหัวทั้งวันจะค่อยๆช้าลง ช้าลง เหมือนล้อรถที่เพิ่งหยุดหมุนหลังวิ่งมาไกล และในความชะลอนี้เองที่จิตเริ่มเห็นความจริงว่า สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มาจากความยึดมั่นที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว เมื่อสติเริ่มสัมผัสความจริงข้อนี้ ความกลัวในใจจะลดลงอย่างลึกซึ้ง เพราะไม่มีสิ่งใดทำร้ายเราได้มากกว่าความคิดหลงผิดของเราเอง ศัตรูภายนอกอาจมี แต่ศัตรูภายในคือความโกรธ ความกลัว ความเครียด ล้วนทำร้ายเรามากกว่าอย่างนับไม่ถ้วน และเมื่อท่านตั้งใจฟังธรรมด้วยใจเปิดกว้าง จิตจะค่อยๆละจากศัตรูภายในเหล่านั้น ปล่อยวางมันเหมือนวางของหนักลงจากบ่า และในขณะเดียวกัน บุญกุศลที่ท่านสั่งสมด้วยเมตตาและสติ จะเริ่มกลายเป็นเกราะที่ละเอียดอ่อน ล้อมรอบใจท่านไว้จากทุกความคิดร้าย และทำให้ผู้ที่คิดไม่ดีต่อท่าน ไม่สามารถเข้าถึงหัวใจได้ เพราะจิตที่ตั้งมั่นด้วยความดีมีพลังยิ่งกว่าสิ่งใด มันเปล่งออกมาด้วยความสว่าง ด้วยความอ่อนโยน และด้วยพลังแห่งเมตตาที่ผู้คิดร้ายไม่อาจต้าน และเมื่อท่านแผ่เมตตาออกไปว่า ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย ขอให้ศัตรูทั้งหลายเป็นผู้ไม่เบียดเบียนและไม่ถูกเบียดเบียน คำภาวนานี้จะเป็นดั่งกระแสพลังงานที่ทำให้ใจของท่านเบาลงอีกขั้น สว่างขึ้นอีกระดับ และมั่นคงขึ้นอย่างรู้สึกได้ ความหวาดระแวงที่เกาะใจมานาน จะค่อยๆหลุดออกทีละชั้น เหมือนเกล็ดน้ำแข็งที่ละลายไปตามแสงแดด และเมื่อใจไม่มีสิ่งใดทวง ความสงบก็จะไหลเข้ามาแทนที่อย่างเต็มพื้นที่ ร่างกายจะเริ่มตอบสนองต่อความสงบนี้ด้วยการคลายความเกร็งของกล้ามเนื้อ ไหล่ที่เคยตึงจะผ่อนลง ลมหายใจจะลึกขึ้นอย่างนุ่มนวล และนี่คือสัญญาณว่า ท่านกำลังก้าวสู่สภาวะหลับลึกที่เกิดจากการปล่อยวางอย่างแท้จริง เป็นการหลับที่มีบุญคุ้มครอง มีเมตตาปกป้อง และมีสติเป็นฐานรองรับความปลอดภัยของจิตใจ จนศัตรูทั้งหลายไม่สามารถทำอะไรท่านได้ ไม่ว่าในขณะตื่นหรือยามหลับ เพราะจิตที่ตั้งมั่นในธรรม ย่อมเป็นอิสระจากความหวาดกลัวทั้งปวง และพร้อมเข้าสู่ความหลับที่ลึก สบายและปลอดภัยในคืนนี้อย่างหมดจด
และยิ่งท่านปล่อยให้ลมหายใจ ไหลเข้าและออกอย่างอ่อนโยน จิตของท่านจะค่อยๆถูกฉลางจากความฟุ้งซ่านที่สะสมมาตลอดวัน ราวกับสายน้ำที่ค่อยๆฉลางฝุ่นออกจากกระจกจนกลับมาใสสะอาด เมื่อจิตใสขึ้นทีละเล็กทีละน้อย สติจะเริ่มทำงานอย่างเต็มกำลังทำให้ท่านเห็นชัดขึ้นว่า ความกลัวที่เคยบีบคั้นใจนั้นเป็นเพียงภาพลวงที่จิตสร้างขึ้นเอง และเมื่อสติรู้เท่าทันความลวงนี้ พลังของความกลัวก็จะลดลงจนแทบไม่เหลือ เพราะในความเป็นจริงแล้ว จิตที่ตั้งมั่นอยู่บนฐานของความดี ความเมตตา และบุญกุศลนั้น ไม่มีสิ่งใดในโลกทำลายได้ แม้ศัตรูคิดร้าย แม้ผู้ไม่หวังดีแผ่ความคิดลบมาสู่เรา พลังเหล่านั้นก็ไม่อาจทะลุผ่านเกราะแห่งบุญที่ท่านสะสมด้วยความบริสุทธิ์ใจ และเมื่อใจท่านตั้งมั่นในธรรม ผู้คิดร้ายจะอ่อนกำลังลงเอง ดั่งเงามืดที่หายไปทันทีเมื่อมีแสงเข้ามา และเมื่อท่านแผ่เมตตาออกไปอย่างต่อเนื่องว่า ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย ขอให้จิตของข้าพเจ้าสว่างและสงบ กระแสเมตตาที่เกิดจากใจบริสุทธิ์จะย้อนกลับมาห่อหุ้มท่านด้วยความอบอุ่น เป็นความอบอุ่นที่ไม่ใช่จากภายนอก แต่เกิดขึ้นจากพลังบุญภายในที่กำลังเบ่งบาน และเมื่อบุญทำงานอย่างลึกซึ้งเช่นนี้ศัตรูไม่สามารถเข้าถึงใจท่านได้เลยเพราะจิตที่มีเมตตาเป็นเหมือนประตูที่ปิดตายต่อพลังร้ายและเปิดกว้างเฉพาะต่อพลังที่ดีงามเท่านั้นขณะเดียวกันความสงบจะเริ่มขยายตัวจากกลางอกแผ่ไปทั่วทั้งร่างกายกล้ามเนื้อที่เคยตึงจะคลายตัวลมหายใจจะลึกขึ้นหัวใจจะเต้นอย่างผ่อนคลายและจิตจะค่อยๆลดระดับกิจกรรมลงเหมือนเปลวไฟที่ค่อยๆสงบ นี่คือสภาวะที่เหมาะที่สุดสำหรับหลับลึกในเวลาอันสั้นเพราะไม่มีความคิดรบกวนไม่มีความหวาดกลัวไม่มีความหนักใจมาถ่วงมีเพียงความสว่างอ่อนๆของธรรมและพลังบุญที่คอยโอบกอดท่านอยู่ทุกขณะจนความหลับจะค่อยๆเข้ามาครอบคลุมอย่างนุ่มนวลเป็นการหลับที่ลึกปลอดภัยและได้รับการคุ้มครองจากธรรมะและบุญอย่างแท้จริงในคืนนี้ และเมื่อท่านยังคงตั้งใจฟังเสียงแห่งธรรมอย่างต่อเนื่องจิตจะค่อยๆซึมซับความสงบเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆเหมือนผืนดินที่ค่อยๆดูดซับน้ำฝนจนชุ่มฉ่ำ ความตึงเครียดทั้งหลายที่เคยเกาะแน่นอยู่ในหัวใจจะค่อยๆคลายตัวเหมือนเถาวัลย์ที่หลุดออกจากกิ่งไม้และเมื่อจิตไม่ถูกพันธนาการด้วยอารมณ์ลบพลังแห่งสติจะเริ่มส่องสว่างขึ้นมาจากภายในทำให้ท่านเห็นความจริงของชีวิตตามที่มันเป็นว่าแท้จริงแล้วไม่มีใครควบคุมเราได้ไม่มีศัตรูคนใดเข้ามาอยู่ในใจเราได้ถ้าเราไม่เปิดประตูให้เขาเข้ามาเพราะศัตรูที่แท้จริงคือความยึดมั่นถือมั่นคือความคิดที่พาเราไปเชื่อสิ่งที่ไม่จริงคือความกลัวที่สร้างภาพมายาขึ้นมาหลอกตนเอง และเมื่อท่านรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ด้วยสติอันมั่นคงพลังแห่งธรรมจะเริ่มปกปักรักษาใจให้ปลอดภัยจากการรุกรานทั้งหลายแม้มีเสียงวิจารณ์แม้มีคนไม่หวังดีแม้มีพลังลบที่จงใจส่งมาหาเราแต่เมื่อใจตั้งมั่นบนฐานแห่งความดีพลังเหล่านั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหมือนหอกที่ปักลงบนผืนน้ำแล้วจมลงโดยไม่สร้างบาดแผล และในยามค่ำคืนเช่นนี้เมื่อท่านแผ่เมตตาออกไปว่าขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัยขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างในใจขอให้ศัตรูทั้งหลายเป็นผู้ไม่เบียดเบียนและไม่ถูกเบียดเบียนจิตจะเริ่มเกิดความอบอุ่นเหมือนมีแสงสว่างละมุนส่องอยู่ภายในอกเป็นแสงที่เกิดจากพลังบุญกุศลที่ท่านสั่งสมไว้และบุญนี้เองจะทำหน้าที่เป็นเกราะคุ้มครองตลอดทั้งคืนทำให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายจางหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในขณะเดียวกัน ร่างกายจะเริ่มตอบสนองต่อความสงบที่กำลังแผ่ซ่าน กล้ามเนื้อทุกส่วนจะคลายตัวลง ลมหายใจจะยาวและลึกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ หัวใจจะเต้นอย่างสม่ำเสมอและนุ่มนวล และจิตจะค่อยๆดำดิ่งเข้าสู่สภาวะพักผ่อนที่ลึกกว่าเดิมทุกขณะ เป็นสภาวะที่เหมือนท่านกำลังถูกโอบล้อมด้วยความอ่อนโยนของธรรมะ ไม่มีความกลัว ไม่มีความคิดร้าย ไม่มีแรงกดดันใดๆตามรบกวน มีแต่ความสงบอันล้ำลึกที่ค่อยๆปิดเปลือกตาของท่านลงอย่างแผ่วเบา และพาท่านเข้าสู่การหลับลึกที่บริสุทธิ์ ปลอดภัย และได้รับการคุ้มครองด้วยบุญในทุกลมหายใจ และเมื่อเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของค่ำคืนนี้ อาตมาขอให้ทุกท่านวางทุกความกังวลลงตรงนี้ ปล่อยให้เสียงแห่งธรรมที่ได้ฟังตลอดทั้งคลิป ค่อยๆซึมลึกลงไปในหัวใจ เหมือนเมล็ดพันธุ์ดีที่ถูกวางลงในดินอันอุดมสมบูรณ์ เพื่อจะเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้แห่งความสงบสว่างในวันข้างหน้า เพราะทุกคำที่ได้กล่าวไปล้วนตั้งอยู่บนหลักธรรมของพระพุทธเจ้า คือสติที่รู้เท่าทันตนเอง คือเมตตาที่แผ่ไปเพื่อดับความคิดร้าย คือปัญญาที่เห็นความจริงของโลกว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่เรา และไม่ควรยึดมั่น เมื่อท่านเห็นความจริงตามนี้ด้วยใจที่เปิดกว้าง ความกลัวที่เคยกดทับท่านทั้งวัน จะค่อยๆจางลง เหมือนหมอกที่ถูกแสงอรุณส่องทะลุ และแทนที่ด้วยความอุ่นใจที่เกิดจากสติและบุญกุศลอันบริสุทธิ์ เมื่อจิตตั้งมั่นในความดี ศัตรูทั้งหลายย่อมไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะความดีนั้นทรงพลังยิ่งกว่าแรงอาฆาตใดๆ และเมื่อท่านแผ่เมตตาออกไปสู่ทุกชีวิต ทั้งที่รักเราและที่ไม่รักเรา จิตของท่านจะกว้างใหญ่ขึ้น สงบขึ้น และปลอดภัยขึ้นในทุกลมหายใจ ขณะเดียวกัน ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดวันจะค่อยๆสลายไป เหมือนก้อนน้ำแข็งที่ละลายในการสัมผัสของแสงอ่อนๆ ทำให้ท่านเข้าสู่การหลับลึกได้ง่ายขึ้น นุ่มนวลขึ้น และปลอดภัยขึ้น คืนนี้ขอให้ทุกท่านน้อมจิตระลึกถึงความดีที่ได้ทำ ระลึกถึงบุญที่ได้สร้าง และปล่อยให้บุญนั้นเป็นเสมือนผ้าห่มแห่งความสงบที่โอบกอดท่านอยู่ทั้งคืน แม้ในยามหลับ พลังบุญก็ยังคงทำงานเพื่อคุ้มครองท่าน รักษาใจของท่านให้ห่างไกลจากความร้ายและพลังลบทั้งปวง ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นการพักผ่อนที่ลึกที่สุด สบายที่สุด และเปี่ยมด้วยแสงแห่งธรรมที่ส่องนำทาง เพื่อให้ท่านตื่นขึ้นมาพร้อมหัวใจที่เบาสบาย อ่อนโยน มั่นคง และเต็มไปด้วยพลังดีๆ ที่พร้อมเริ่มต้นวันใหม่อย่างสงบและงดงาม